ระดับ
นะในระดับบุคคลอ่ะ
ภาวะหนี้สินของหมู่สองของหมู่สองที่เราสำรวจนะคะไม่มีนะคะ
ไม่มีนะ
มีน้อยมาก
มีน้อยมากโอเค
ทีนี้ข้อมูลที่สำรวจเนาะก็จะมีสองส่วนถูกไหมคะระดับบุคคลและครอบครัวกับระดับกลุ่มและชุมชนแต่ในกลุ่มนี้เนี่ยจะนำเสนอเฉพาะกลุ่มและชุมชนเสียหรือมลพิษเนี่ยไม่มีข้อมูลสะท้อนที่แสดง
โอเค คนและกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาลงกลุ่มเนี่ยจะเป็นตัวเสริมแล้วข้อมูลชุมชนคนมีปัญหาเช่นนี้รวมแล้วได้ร้อยคนเนี่ยค่ะ เข้าใจไหมคะกลุ่มนี้ใครสวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านอ้าวที่ครัวเรือนแล้วได้ข้อมูลพื้นฐานอะไร อันที่สองได้เงิน
นายสุพิษ ธรรมพุทธครับผู้ใหญ่บ้านแม่ปะ
คนที่เจ็บป่วยด้วยกันเนี่ยเป็นความดันแค่เก้าคนทั้งเก้าคนเป็นความดันโอเคแล้วก็ในเก่าสี่คนอันนี้เปอร์เซ็นต์ผิดนะ
เก้าสิบเก้าคนนะพี่สามสิบคนเรือนมีเก้าสิบเก้าคนพี่เขาจะ
พี่ขาคนคิดทั้งหมดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเก้าสิบเก้าใช่ไหม ถ้าเราเฉพาะเก้าคนมาคิดเนี่ยเก้าเปอร์เซ็นต์ของคนทั้งหมดใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าครอบครัวที่มีการออมและมีการกู้เงินเนี่ยอันนี้ก็ที่นี้เนี่ยแหล่งเงินออมเนี่ยธกสไม่เป็นแหล่งเงินออมเลยนะโอเค เดี๋ยวจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะชุดที่หนึ่งก็คือว่าเป็นข้อมูล อันที่สองข้อมูลที่ได้จากการวิจัยชุมชน
เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลง แบบมีส่วนร่วมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย สี่จุดสอง เอกสารแนบหมายเลขสอง
ค่ะอันดับนี้นะคะขอเชิญท่านผู้บริหารได้ลง องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข่ายทั้งสามแม่นะคะได้
ทั้งพี่น้องท้องถิ่น วันนี้วันที่สิบสาม ต้องคิดเอง บริหารเอง จัดเก็บเอง ถ้าเราไป หวังพึ่ง รัฐ ผมเป็นนายกมาสิบแปดปีนะครับ ขอกราบเรียนนักบริหารทุกท่านนะครับว่า เราต้องร่วมตก เป็นแล้ว สอบตกสอบตกกลับมาเป็นใหม่ นี่คือ อนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวที่เราจะสอบได้หรือสอบไม่ได้ ฉะนั้นรีบไปอบรมเสีย แล้วมาบริหารจัดการ
ข่ายทุกท่านนะครับท่านนายก นายกหลายท่านนะเดินทางมาไกลมากนะครับยโสธรก็มีลพบุรีก็มีนะครับภาคเหนือก็มีนะครับมาไกลกันมากเลย นะครับก็ต้องขอขอบคุณใน ความอดทนของ ท่านนายกทีมงานของท่านนายกที่มาเรียนรู้กัน สามคืนสี่วันนะครับก็ ไม่ใช่ระยะเวลาอันน้อยนิดแต่ว่าการเรียนรู้การกลับไปพัฒนาชุมชนนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีความ
ครับ ขอบคุณทีมงานทางสแม่ปะเนี่ยก็กึ่งชุมชนเมืองแล้วก็ชุมชนชนบทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ สองอย่างในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็
นะคะ
อีกอีกนะหนึ่งท่านครับ ไลค์ช่วยกดไลค์นะครับมือขวาเลย เฮ้ค้างไว้ครับค้างไว้ครับ
ขออนุญาตเรียนถามท่านนายกครับในฐานะที่อบตแม่ป่าเราเป็นอบตแม่ข่ายที่ที่มีลูกข่ายเป็นองค์กรท้องถิ่นต่างๆเนี่ยนะหลังจากนี้ไปเราจะดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
หลังจากนี้ไปเราก็ไปเป็นพี่เลี้ยงให้เขา เพราะที่มาร่วมวันนี้คือ เอานักวิชาการตำบลละห้าคน มีทั้งหมดห้าสิบตำบลที่มาร่วมกันวันนี้นะครับ โดยอบตมโกเนี่ย เป็นแม่ข่ายนำมาสิบตำบล อบตสมอคน นำมาอีกสิบตำบลส่วนผมนี่ เป็นแม่ข่ายเก่าก็มีเครือข่ายเก่ายี่สิบตำบลเพราะมีแม่ข่ายใหม่สิบตำบลรวมเป็นห้าสิบตำบล เราจะต้องเป็นพี่เลี้ยงให้เขา ร่วมคิดร่วมทำเรามีเครือข่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อย่างวันนี้เรามีเครือข่ายในการทำความดีวรบาทเนี่ย เงินเราเอาไปทำอะไร เอาไปช่วยเหลืออย่างเชียงรายเนี่ยแผ่นดินไหวเนี่ยเรารับบริจาคเราทั้งเครือข่ายทั่วประเทศ ทั้งเหนือล่างเหนือบนภาคใต้ภาคกลางช่วยกันบริจาคเอาไปร่วมโดยมอบให้ ท้องถิ่นเหนือบนรับผิดชอบอยู่
ครับในส่วนของการเก็บข้อมูลในระดับตำบลของแม่ปะเราเนี่ยนะฮะมีพบปัญหาหลายอย่างใน สิบเอ็ด หมู่บ้านเนี่ยท่านนายกจะจะนำข้อมูลตรงนี้ไปต่อยอดแก้ปัญหายังไง
คือกับกับเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านนะว่าที่ แค่เอามาฝึกเก็บ หมู่บ้านละสามสิบครัวเรือน แต่จริงๆทางผมนี่จ้างนักศึกษาเก็บเดี๋ยวนี้เสร็จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละถ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะเอามาแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเก็บแค่สามสิบครัวเรือนแล้วเอามา คิดว่ามันมีปัญหาอะไรสามครัวเรือนสามสิบครัวเรือนสูบบุหรี่กี่คนกินเหล้ากี่คน บางทีสามสิบครัวเรือนมีหนึ่งร้อยสิบสองคนเนี่ยสูบบุหรี่ยี่สิบกว่าคนเราจะทำไงให้มันลด บุหรี่ได้ ดื่มเหล้าสามสิบคนเราจะทำไมแก้ปัญหาให้เลิกดื่มเหล้าได้ โดยมันมีทั้ง คิด แล้วจะแก้ยังไงมันมีอยู่ในแผนแล้วใช่ไหมฮะท่านนักข่าวก็เห็นอยู่ฉะนั้น ต่อไปผมจะเอานำมา เอานักวิชาการของตำบลแม่ปะนั่งคุยกันว่า แต่ละที่เขามาคิดให้เราแผนเราแค่สามวันยังไม่ครอบคลุมเท่าไหร่ ผมผมว่ายังไม่ครอบคลุมเราจะต้องนั่งวางแผนว่าเอานักเรียนม สี่ ม ห้า ม หกที่ตำบลอื่นนะ เขาต้องรู้ทุกตารางนิ้วเลยว่าเป็นเบาหวานกี่คนเป็นเรื้อรังกี่คนเป็น สูบบุหรี่กี่คนมีปัญหาเรื่องตกงานกี่คนมันต้องกดปุ๊บเห็นปั๊บเลย ต้องมีนักกีข้อมูล นี่คือท้องถิ่นสมัยใหม่ ถ้าสมัยเก่านี่เลิกไม่งั้นสอบตกนะครับกราบเรียนพี่น้องที่รับฟังทุกท่านนะครับ